สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับมะยมซิ่งนาข่า ครับวันนี้ หลังจากที่ ได้นำเสนอเรื่องของการเปรียบเทียบระหว่างเวฟ110i 2018 กับตัว 2019 ไปที่คลิปที่แล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิวในการเปรียบเทียบในการวิ่ง นะครับ ระหว่าง วิ่งแบบเดิมๆนะครับ ไม่ได้แต่งอะไรนะครับ ไม่ได้ ทำเครื่องทำเชฟไหนนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ได้ชมกันมาแล้วนะครับ ตั้งแต่ต้นคลิปที่ผ่านมาเมื่อกี้ รถเวฟ110i 2019 เดิมๆ วิ่งได้ 130 นะครับ อย่างที่คลิปข้างต้นเมื่อกี้นี้นะครับ คันนี้เป็นตัวใหม่ 2019 ก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ แค่ ไล่สเตอร์หลังนะครับ เป็น 30 ฟัน เฮ้ย32 ฟันนะครับ สเตอร์หน้า 14 นะครับ แล้วก็ วงล้ออลูมิเนียมนะครับ ขอบ17เรา ยางก็ 200 เดิมๆครับทั้งคันเดิมๆเลยนะครับ ไม่ได้ปรับเปลี่ยน ในการ แต่งเครื่องแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่า จะรีวิวให้เพื่อนๆลูกค้าที่ แต่งที่ไม่มีงบน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ยังหางบประมาณไม่ได้ที่จะแต่งให้มากกว่านี้แต่ก็ แค่ไล่ ไปหลัง ก็วิ่งได้แล้วนะครับ ครับอย่างคันที่อยู่ข้างๆนะครับ อันนี้ก็วิ่ง130อัพนะครับ130 135เพราะว่ายังเดิมๆอยู่ทั้งคู่เลยนะครับสำหรับเวฟ 2019 ไม่ได้ทำอะไรมากครับแค่ไล่สเตอร์อย่างเดียวครับสำหรับเพื่อนๆน้องๆที่ อยากจะได้เคสวิ่งในระดับความเร็วขนาดนี้นะครับ ก็เชิญทางร้านได้นะครับกิจชัยอะไหล่ซิ่งครับ อย่างคันนี้เหมือนกันครับเป็นตัวเก่าครับ เป็น 2010 เป็น 2014 มานะครับ
ยังอยู่
นี่ก็เดิมๆครับ
เติมมันอยู่
ไล่สเตอร์เฉยๆนะครับคันนี้รู้สึกว่าจะไปกว่าตัวใหม่อยู่นะครับ
เติมน้ำมันอยู่
ประมาณ130 140ได้นะครับ เดิมๆครับ แค่แต่งสวยงามแล้วก็ เก็บว่า รูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้นนะครับไม่ได้ ปรับแต่งเครื่องแต่อย่างใดนะครับ ก็วิ่งได้นะครับส่วนท่อ ตัวนี้จะเป็นท่อเดิมด้วยซ้ำไปนะครับตัวนี้เป็นท่อเดิมนะครับ แต่มา ขัดลอกตรงนี้นะครับสีผิวนะครับ เป็นเนื้อดิบนะครับทีนี้เป็นงานดิบ ทุกคันเป็นท่อเดิมนะครับคันนี้ก็ท่อเดิมนะครับ ถ้าอยาก เพื่อนๆมีงบเพิ่มอีกหน่อยก็ จะเป็นแคมนะครับ ที่จะเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นแคมซิ่งแคมแต่งนะครับ แล้วก็จะตามมาด้วยท่อผ่าหมกอะไรอย่างเงี้ยทำนองนี้นะครับก็จะเพิ่มความเร็วแรงขึ้นมาอีกนะครับ โดยไม่ต้องไปปรับแต่งลูกสูบนะครับจะเป็นลูกเดิมนะครับไซส์เดิม
เดี๋ยวไปยำไหม เออเสีย
นี่จะแต่งสวยงามทั้งนั้นครับ เครื่องยังไม่แตะนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้เปรียบเทียบระหว่าง รถตัวใหม่กับตัวเก่าเดิมๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆสนใจ ยังลังเลอยู่ว่าไม่มีเงินไม่มีตังค์ ก็มาไล่ที่ผมเล่าข้างต้นให้ฟังเนี่ยก็วิ่งได้แล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ